ยาฆ่าแมลงที่อยู่ในพืชผักผลไม้มีการสำรวจนะคะว่ามีการตกค้างจากพืชต่างๆ ผักต่างๆมากมายเลยนะคะ วันนี้พี่แป้งจะมีวิธีนะคะ ล้างเอาคราบตกค้างจากใบพืชผักนะคะ ออกโดยการใช้ดิสดอปนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยมากๆ สกัดจากน้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็ว่านหางจระเข้อะโลเวล่า แล้วก็ซิโซนะคะ ตัวนี้จะเป็นสารลดแรงตึงผิวนะคะ แล้วก็อ่อนโยน เป็นน้ำมันมะพร้าวเกรด เอ ใช้ในการล้างผักแล้วก็ผลไม้นะคะ จะมีสารลดแรงตึงผิวที่จะทำให้ใบพืชผักนั้น เปียกนะคะ แล้วก็น้ำสามารถแทรกซึมเข้าไปตามซอกต่างๆของผักได้อย่างทั่วถึงนะคะ ก็จะไปชำระล้างคราบตกค้างต่างๆที่อยู่ในใบผัก ใบพืชมันจะมีสารเคลือบใบอยู่ ทำให้มันไม่เปียกน้ำ แต่ถ้าเราเอามาแช่ใบก็จะเปียกอย่างทั่วถึงนะคะ ยกตัวอย่าง เนี่ย เห็นไหมคะ น้ำจะแทรกซึมเข้าไปในทุกก้านใบเลย ก็จะชำระล้างพวกสิ่งตกค้างนะคะ ที่อยู่ในตามใบพืชใบผักของเราได้ หลังจากแช่แล้ว ห้า นาที เราก็เอาออกไปล้างน้ำเปล่าได้เลยค่ะ จากพืชใบที่บอบบางก่อน หลังจากนั้นก็จะเป็น เป็นฝักมั่งนะคะ หลังจากแช่ทิ้งไว้ ห้า นาทีก็มาถึงขั้นตอนของการล้างน้ำสะอาดแล้วล่ะค่ะ ผ่านชามหรือเปิดน้ำให้ไหลผ่านผักเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยวางทิ้งไว้นะคะ ให้น้ำระเหยออกจากผักเรียบร้อย ก็ถึงขั้นตอนของการเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ หรือจะเอามาประกอบอาหารเลยก็ได้นะคะ ส่วนกะหล่ำนะคะ กะหล่ำปลีนะคะ เราก็จะแยกออกมาล้าง เพราะว่าตรงนี้ใช้ความละเอียดในการล้างหน่อยโดยการคลี่ออกนะคะ ทีละใบนะคะ <laughs> ทีละใบ เราสามารถแยกก้านหรือไม่แยกก็ได้ จนให้ให้น้ำนะคะ แทรกซึมเข้าไปในทุกๆส่วนของใบได้อย่างทั่วถึงนะคะ ก็ก่อนที่จะแช่ทิ้งไว้ ห้า นาที แล้วก็ตามด้วยน้ำสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ ถึงขั้นตอนล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเห็ดนะคะ เห็ดต่างๆเนี่ยก็คือล้างน้ำสะอาดได้เลยค่ะ แล้วก็มีตัดแต่งนะคะ ส่วนที่มันติดมาที่โคนเห็ดนะคะ แค่นี้ก็ได้ผักที่สะอาด ลดสารตกค้างในพืชผักได้แล้วค่ะ แต่แต่ให้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ควรจะเลือกปลูกผักกินเองนะคะ